พยายามจะไต่ขึ้นไปเอา ไลเดนคูรัสนะทุกคนนะนี่ใช้ตัวเตี้ยรอดตรงนี้ได้ครับทุกคนครับเยี่ยมไปเลยในสุดฉันก็ขึ้นมาบนหลังคาสำนักแกได้ละไอ้แก่เจ้าเล่ห์ ไหนดูซิ ได้แล้วครับทุกคนครับเยี่ยมไปเลยครับอิเล็กโตคูรัสนะครับทุกคนครับ ได้มาแล้วจ้า และยังไงเอ่ยรอให้ถึงวันนัดเอ้าห้ามเลยเที่ยงคืนเดี๋ยวปรับเวลาก่อนทุกคนปรับเวลาก่อนต้องแบบ6 โมงเย็นขึ้นไปครับทุกคนครับ แต่เราก็เห็นว่าเที่ยงคืนเที่ยงคืนนึกว่าแบบเที่ยงคืนแค่ก็6 โมงเย็นห้ามเลยเที่ยงคืน ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังตกดิน ให้นะครับทุกคนครับและเราก็ไปหาคุณหนูที่ข้างหลังบ้านตรงนี้ โดยที่เราสามารถเข้ามาได้แล้วโดยที่ไม่มีใครเห็นเราเลยเพราะเราขึ้นมาบนหลังคา
啊，你们终于来了吗？
ในที่สุดพวกเธอก็มา ฉันชื่อว่าฮิงาริ
我叫钟经理，
ชิซาโตะนะ
算是第二次见面了吧，
ว่าเจอกันครั้งที่สองแล้วมั้งฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
请多关照。
哇，真的是钟家的大小姐！
เป็นคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลฮิงาริจริงๆด้วยนะดีใจที่ได้เจอนะ
啊，不用
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นนะ
不用这么客气，我早就很仰慕您的事迹，
ฉันชื่นชมในสิ่งที่พวกเธอทำนะ
终于找到这样的机会了。
ในที่สุดโอกาสก็มาถึงแล้วนะทำไมรู้สึกถึงบรรยากาศประหลาดอย่างนี้น
嗯，怎么感觉气氛有点奇？
这次偷偷见面，主要是在想，
ะ ครั้งเนี้ยที่แอบเจอกันหลักๆเลยคิดว่านะ
如果错过了机会，
หากพลาดโอกาสไปอาจจะไม่ได้เจออีกแล้วนะ
是不是就再也没办法和你讲？
讲什么？
พูดอะไรกันน่ะ
讲
ว่าอยากให้เธอช่วยส่งจดหมายให้หน่อยนะ
想要你帮忙送信的事。
ฮะ ส่งจดหมายอะไรอย่างนั้นเหรอ
你和你父亲果然是父女呢，
สมกับเป็นที่พ่อลูกกัน
不能换一换事情做吗？
ช่วยเปลี่ยนไปเรื่องอื่นได้ไหมล่ะ
不不，请等一下。
ไม่เดี๋ยวรอก่อนสิ
啊，
หวังว่าทั้งสองท่านจะส่งจดหมายไปยังเกาะ
我是希望二位可以替我送信去明神岛，
นารุคามิแทนฉันนะ
到铁岭奉行的二少爷连志先生那里。
ไปที่คุณ คามาจิ ลูกชายคนที่สองของนักเทนริวนะ
我父亲一直反对我们联络，
พ่อของฉันกำลังคัดค้านการติดต่อกับพวกของพวกเรา
想必在政治上，他对我的婚配对象有更好的期许。
คิดว่าเขาคงมีความคาดหวังเกี่ยวกับคู่หมายที่จะแต่งงานของฉันนะ
可是我的心里却只有连志先生。
แต่ในใจของฉันมีเพียงแต่คามาจิเท่านั้น
在离岛，没有人可以违抗父亲的意思，
ที่ริโตะนี่ไม่มีใครคัดค้านพ่อได้
而你们
ส่วนพวกเธอก็น่าจะเป็นคนต่างแดนที่อยากจะไปที่เกาะนั้นนะ
又是难得的想往明神岛去的异乡人。
原来是有这样的苦衷啊！
ที่แท้ก็มีความลำบากเหมือนกันนะเนี่ยแม้แต่คนในตระกูลเองก็ยังลำบาก
当然，与此相对的，我会全力帮助你们离开这里，
แน่นอนแต่ทางตรงกันข้ามฉันจะช่วยพวกเธอไปที่เกาะแห่งนั้นโปรดเชื่อใจฉันเถอะนะ
请相信我。
นอกจากวิธีนี้ก็เหมือนจะไม่มีวิธีอื่นแล้วนะ
其实，只要你们还身在岛崎，
อันที่จริงแล้วหากพวกเธออยู่ที่อินาซุมะ
父亲就没有让你们离开离岛的意思。
พ่อไม่มีทางที่จะ ให้พวกเธอออกไปจากริโตะแน่นะ
嗯嗯，这点我们也看出来了。
จุดเนี้ยพวกเรามองออกอยู่แล้วล่ะ
安排那样的任务，
การให้ทำภารกิจแบบยากๆแบบนั้นก็เพื่อที่จะยื้อเวลาของพวกเราอยู่แล้วนะ
肯定是想要拖住我们而已嘛。
前些天，
เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยฉันแอบได้ยินคุณพ่อคุยกับผู้หญิงท่าทางเย่อหยิ่งคนหนึ่งนะ
我偷偷听到父亲和一位趾高气扬的女性谈话，他们在说的
พวกเขาคุยกันดูเหมือนว่า
似乎就是如何将异乡的旅者禁锢在离岛的事。
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำยังไงถึงจะกักขังพวกเราไว้ที่ริโตะนะ
还是头一次见父亲对将军之外的时间应该差不。
ผู้หญิงท่าทางเย่อหยิ่งงั้นเหรอ
不多了，
ที่นี่น่ะมีเวลาไม่มากหรอก
我把安排你们出去的计划告诉你，
ฉันน่ะจะบอกแผนการที่จะหนีออกจากพวกที่นี่ให้พวกเธอนะมีเรือสินค้าอยู่ล็อตหนึ่งพอดีนะ
刚好有一批货物。
เอาละครับเล่าแผนการให้เราแล้วนะครับทุกคนครับเอาละ
好了，我到关口那边等你。
ฉันจะไปรอเธอที่ปากทางนะเรื่องจดหมายรบกวนเธอด้วยนะ
先的事就拜托了。
เอาละครับทุกคนครับ เราจะต้องออกไปแบบผิดกฎหมายนะทุกคนนะคราวนี้เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่แบบ เป็นคนแบบหนีกฎหมายอ่ะเป็นต่างด้าวอ่ะเป็นต่างด้าวของแท้ทรูแล้วทุกคน ต่างด้าวที่แท้ทรูแล้วครับ เราก็ตรงดิ่งมาที่นี่เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับจุดที่เราออกไปไม่ได้นี่แหละ
等一下，这批货
รอเดี๋ยวสินค้าล็อตนี้
可是要送往海崎岛。
จะส่งไปที่เกาะ วัตสุใช่ไหมวัตตาสุมิวัตตาสุมิ
大小姐，您怎么过来了？
คุณหนูมาที่นี่ได้ยังไงกันใช่แล้วล่ะสินค้าล็อตนี้นี่
您说的没错，这批货是勘定奉行大人特意叮嘱过，
นายท่านเนี่ยเป็นคนกำชับว่าให้ส่งไปที่เกาะ
务必完好的送到海崎岛的。
วัตตาสุมิ
不知小姐的意思是？
นะมีอะไรผิดปกติอย่างนั้นเหรอครับ
那就没错了。
งั้นก็ถูกต้องแล้วล่ะท่านพ่อไม่วางใจเลยย้ำนักย้ำหนาให้
家父不放心，特意要我带上一位高手一同押运。
พาคนคุ้มกันฝีมือดีไปด้วยนะ
大小姐亲自押送吗？
คุณหนูจะไปคุ้มกันด้วยตัวเองอย่างนั้นเหรอโอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะนี่แกดูถูกฉันอย่าง
这还是不需要劳烦您同行了吧？
请不要耽误时间了。
นั้นเหรอ อย่าเสียเวลาไปมากกว่านี้เลยนะ
我记得家父有催促过你们，
ฉันจำได้ว่าพ่อของฉันเคยเล่นพวกเธอละหากสายแล้วก็ต้องถูกลงโทษแน่
迟到也同样会受罚吧？
小姐，
นะ
您的意思我们明白，
คุณหนูความหมายของคุณหนูเราเข้าใจดีแต่ว่าให้คนอื่นไปด้วยเนี่ย
可唯独这位……
怎么？
ทำไมกันพวกเธอรู้นิสัยของท่านพ่อของฉันดีเนี่ยหากว่าความปลอดภัยของฉันลดลงไปแล้วก็พวกเธอจะโดนอะไรบ้างก็คงไม่ต้องพูดอะไรหรอกนะ
你们知道家父的脾气，如果我的安全出了闪失，你们要受的责罚恐怕不需要我讲了吧？你们真的有100%的把握
พวกเธอคิดว่าจะสามารถปกป้องฉันได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่าล่ะ
保护好我吗？
千里小姐好拼，
โอ้คุณหนูนี่ร้ายกาจจังเลยนะ
气场就像变了个人一样呢。
พอเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะ
好吧，小姐，
ก็ได้นะคุณหนูถือว่าเป็นเกียรติที่ได้เดินทางร่วมกับคุณหนูนะ
非常荣幸可以与您随行，在下一定拼死护您周全。
ก็ผมขอดูแลความปลอดภัยของคุณหนูอย่างที่สุดด้วยแล้วกันนะ
辛之城，你就真的答应了吗？
ชิโนจุ นี่แกรับปากไปแล้วแล้วนะ
既然是小姐的意思，
ในเมื่อเป็นความต้องการของคุณหนู
做属下的就该竭尽所能才是。
ลูกน้องอย่างพวกเราจะทำให้ดีที่สุดนะ
可是问题不在这里。
แต่ว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ
好了好了，
เอาละ
那就赶快出发吧。
งั้นก็รีบเดินทางไปกันเถอะ
这样磨磨蹭蹭的，
มัวแต่รีรออย่างเงี้ย
是要给贼人准备动手的机会吗？
พวกโจรมันจะมาฉวยโอกาสได้นะ
哎，
เอาเถอะ
好吧。
ออกเดินทางได้ เดี๋ยวเราจะต้องเจอโจรแล้วล่ะทุกคน เริ่มได้ครับทุกคนครับ หน้าที่ของเราคือต้องคุ้มกันมันด้วยเหรออ่ะเดี๋ยวเราต้องคุ้มกันในของสิ่งไปด้วยโดยการเก็บปูสีม่วงเฮ้ยมีปูใหม่ปูสีชมพูปูสีชมพูแล้วก็มีของอยู่ใน
小姐，请退后，让我们来。
没你们出手的份啦！
น้ำเฮ้ยมีโจรจริงด้วยมีโจรจริงด้วยอุ้ย โอ้โหไอ้พวกโจรป่าทำไมพวกแกมาทำลายสินค้าของฉันอย่างนั้นเหรอแบบนี้เราก็ต้องโดนพลังแห่งโมนา
天命既定。
ป้าบเขาให้ครับทุกคนครับปุ๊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 บสายฟ้าฟาดเข้าไประเบิดตู้มเขาให้นี่แน่ เข้าไปตีเข้าไป นี่ผิดพลาดนิดนึงผิดพลาดนิดนึง งี้ก็ต้องโดนนี่นะตีเข้าไปครับทุกคนครับ และ
命运倒映水中。
อ๋อเราต้องทำลายไม้นี่หว่าต้องทำลายไม้ครับทุกคนครับ ป้าบเขาให้ครับทุกคนครับป้าบป้าบป้าบนี่แน่ทำลายไม้แล้วครับแต่ว่าต้องฆ่าตัวนี้ด้วยครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับและหินนี่คืออะไรอ่ะมันไม่ใช่หินสายฟ้าที่เราเจอเมือง ปกตินะครับทุกคนครับมันเป็นหินใหม่ครับทุกคนครับเมื่อเก็บมาครับทุกคนครับ ได้เป็นผลึกมาครับทุกคนครับเป็นผลึกใหม่ ไม่รู้ว่าคืออะไรครับทุกคนครับไม่รู้ว่าคืออะไรก็จัดการเจ้าพวกนี้ก่อนแล้วกันจุดไฟครับทุกคนครับ
优先保护小姐。
จุดไฟแล้วก็
瞧我们的吧，你们好好待在森林这边。
โมโน ชุบเข้าให้ครับทุกคนครับ ทำ combo นิดนึงทำ combo นิดนึงเป็นตัวครับทุกคนครับทำไมมันหลักอย่างนี้นะเนี่ยทำไมมันหลักอย่างนี้นะเนี่ยมันเปียกน้ำครับทุกคนครับมันทำ
焚烧吧！
combo ไฟไม่ได้มันทำ combo ไฟไม่ได้งั้นก็ช็อตดีกว่าทุกคนช็อตดีกว่ายังไงมันก็เปียกน้ำครับทุกคนครับมันโดนไฟเอ้ยมีตัวนี้ด้วยเมื่อกี้ไม่ทันเห็นมันเลย มีตัวแปลกประหลาดตัวใหม่ทุกคน นี่ศัตรูตัวใหม่ครับทุกคนครับชุบ หลบครับทุกคนครับ มันมีซามูไรพเนจรมาสู้กับเราด้วยทุกคน
我可不好欺负。
โอ้โหดูดิ มันโดนพลังของเราเข้าไปมันแก่งด้วยนะเนี่ย
命运的虚影。
มันเก่งด้วยนี่โจมตีมันไปหลายทีแล้วมันไม่ยอมตายนะทุกคนนะ เรียบร้อยครับทุกคนครับในที่สุดตายแล้วเราไม่มีเวลาไปฟาร์มของเลยอะทั้งที่เราเห็นของอยู่เฮ้ยนี่มันพุ่งลงไปแล้วครับทุกคนครับและจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้
给我瞧好了！
นี่แน่ชาร์จสายฟ้าเข้าไปครับทุกคนครับ
当心啊！
และก็ระเบิดเข้าไปครับทุกคนครับมันมีตัวอื่นอุ้ยคราวนี้เป็นซามูไรใหญ่เดี๋ยวซามูไรใหญ่เลยทีนี้
又有袭击！千里小姐，请待在我身边。
เอาไฟฟ้าไปกินเลยครับทุกคนครับพลังแห่งโมนาครับทุกคนครับพลังแห่งโมนาตุ้ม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  หลบมาด้านนี้ครับทุกคนครับวางโทเทมไว้ครับทุกคนครับแล้วก็หลบออกมาครับทุกคนครับแล้วก็เติมสายฟ้าเข้าไปโชกเขาให้นี่แน่เป็นยังไงล่ะพวกแกชอบสายฟ้าก็นักไม่ใช่หรือไงและไอเสานี่คืออะไรเรียกอะไรนะกดเรียกได้ครับทุกคนครับกดเรียกแล้วได้พลังสายฟ้าอะไรมาไม่รู้มากับตัวครับทุกคนครับ
水中幻愿。
แล้วยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยตีได้อุ้ยนี่ เหมือนมีสายยางสายโยงอะไรสักอย่างอยู่กับตัวเราเอ้ยแล้วก็เจอกับไอ้ตัวนี้ชาร์จป้างเขาให้ เจอกับเปยโถหน่อยมั้ยล่ะเจอกับเปยโถหน่อยมั้ยล่ะ เปยโถยืนเฉยๆแล้วพลังเพิ่มนะเว้ยอันนั้นแน่พลังจะชาร์จเหรอแกจะชาร์จเหรอนี่ฉันก็ทำได้เหมือนกันท่าเดียวกันเลยท่าเดียวกันเลย ตีแตกไป
目标确认，
เติมไฟให้มันหน่อยครับทุกคนครับ
焚烧吧！
เจอกับไฟก็ต้องดับไฟครับทุกคนครับใช้ไฟฆ่ามันเหรอ ได้ achievement อะไรมาก็ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะใช้ไฟฆ่ามันหรือเปล่า ใช้ไฟดับไฟครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับทุกคนครับ โอ้
前面的村庄可以暂且休息下。
หมู่บ้านข้างหน้านี่สามารถแวะพักได้คู่หนึ่งคุณหนูเป็นยังไงกันบ้างล่ะ
小姐，你的状态还好吧？
嗯，到这里就可以了。
มาถึงที่นี่ก็โอเคแล้วล่ะ
那边是往名神岛的路。
ทางนั้นน่ะเป็นทางไปยังเกาะนารุกามินะ
我在信里有写，
จดหมายของฉันเขียนไว้ว่าขอให้ท่าน
让莲智给你天领奉行特批的前到期的通行凭证，
คามิจิ ในทางสำนักเทนริวเนี่ยออกจาก
就当是谢礼。
ใบรับรองการเดินทางของทั้งอินาซึมะให้แก่พวกเธอเป็นกรณีพิเศษ ถือว่าเป็นการขอบคุณอ๋อถ้าเราไปถึงที่นั่นเราจะได้ ใบเขียวครับทุกคนครับเราจะได้พาสปอร์ตนะทุกคนนะ ที่นี่เขาไม่ยอมออกพาสปอร์ตให้เดี๋ยวเราไปขอจากที่อื่นครับทุกคนครับขอบคุณคุณหนูมาก
小姐，
โอ้คุณหนู
哎，
โอ้เอ้ยไม่นึกไปถึงว่าจะเป็นแบบนี้จริงๆนะฉันคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้นะแต่ว่าชินจูโร่เนี่ยแกก็
没想到真会如此，我就猜是会这样。新之城，你却
不会的，
ยัง
小姐一定别有用意，
ไม่มีทางคุณหนูต้องมีเจตนาการเป็นอย่างอื่นแน่อีกอย่างคุณหนูน่ะ
对吧？还有，小姐你说的那个莲智是？
เรื่อง คามาจินะคุณหนูพูดถึงน่ะ
不避讳的说，
ไม่จำเป็นต้องปิดบังนะเขาคือคนที่อยู่ในใจของฉันน่ะนะ
是我的心上人。
心上人。
คนที่อยู่ในใจอย่างนั้นเหรอ
喂，不是吧？
เฮ้ยไม่จริงใช่ไหมชินจูโร่หรือว่าแกแอบชอบคุณหนู
新之城，你难道？
เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะแค่ถามไปอย่างนั้นแหละ
没什么，我只是随便问问，我怎么可能
จะฝันแบบนั้นได้ยังไงเล่า
做那种梦呢？
โถเอ้ยมิน่ามันถึงยอมตามใจคุณหนูมันแอบชอบคุณหนูทุกคน
二位不必担心，这件事还请二位先当做不知道。
ทั้งสองคนไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ
如果家父怪罪下来，
เรื่องนี้ขอให้เธอทั้งสองคนทำเหมือนกับว่าไม่เคยเกิดขึ้นหากว่าท่านพ่อจะลงโทษฉันจะรับผิดคน
我会毅然承担。
也只能如此了。
เดียวเอง คงทำแบบ
哎，
คงทำได้เพียงเท่านี้นะ
都听您的，小姐。
งั้นก็เอาตามที่คุณหนูว่าก็แล้วกันนะ
可是千里小姐，
แต่ถ้าคุณถูกจับได้จะเป็นยังไงอ่ะไม่
如果真的被发现了，可
没关系的，
เป็นไรหรอกนะท่านพ่อนะโอ้ฉันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ
家父自我小时候便非常宠我，
อย่างมากก็ถูกสั่งให้อดอาหารครึ่งวันนะไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ
最多会罚我半日禁食之类的而已，不必担心。
原来那个老头子还有这样的一面，
อย่างกับตะลุงนั้นน่ะมีมุมมองแบบนี้เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
那好吧。
ฮะ
请二位路上小心，
ขอให้ทั้งสองคนน่ะระมัดระวังตัวด้วยแล้วกันนะเราคงได้พบกัน
我们有缘再见吧。
嗯，再见，千里小姐。
อีกนะ ลาก่อนนะคุณหนูชิซาโตะ
走吧，
ส่วนไอ้นี่ก็โอ้น่าสงสารว่าคาจูโร่
继续运货呀，愣着干什么呢？
ไปเถอะ ไปสิไปส่งของต่อ โธ่โอ้โหเศร้าเลยแม่งเศร้าเลยทุกคน เศร้าเลย เยี่ยมครับทุกคนครับพรแห่งศักดิ์สิทธิ์ซากุระนะทุกคนนะปลดล็อกแล้วครับทำ quest จบแล้วด้วยนะทุกคนนะ
这下终于自由了，
ต่อไปนะครับเราก็จะไปที่สำนักนู้นนะครับทุกคนครับเพื่อที่จะไป
是时候去找托马那个家伙了吧？记得是在，
เอาพาสปอร์ตนะทุกคนนะ
木漏茶室。
นี่ครับทุกคนครับเมืองนี้ดูการออกแบบของเขาที่มันแบบ สวยงามมากเลยนะสวยงามมาก แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำ quest ที่นี่ก่อนครับ ครับคนนี้ครับทุกคนครับ พนักงานร้านชา
从邀请函上的地址来看，
ดูจากที่อยู่บนการ์ดเชิญแล้วก็น่าจะเป็นที่นี่นะ
应该就是这里。
不招待一般客人，
ไม่ต้อนรับคนทั่วไปได้โปรดกลับไปซะ
请回吧。
啊，
เถิดนะทุกคนนะพวกเราไม่ใช่แขกธรรมดานะ
等一下，我们不是普通的客人。
是从海外偷渡
แขกรับเชิญพิเศษลี้ภัยจากต่างแดนและลักลอบเข้ามาฉันดูออก
又流亡来此的特殊客人，我看出来了，一看装扮就知道。
พอดูจากชุดแล้วแล้วก็
这居然也能被你看出来？
นี่ดูออกด้วยเหรอพวกเราไม่ใช่คนแบบนั้นนะดูการ์ดเชิญนี่หน่อย
啊，不，我们不是。
设奉行的印章，
สิ ตราประทับของสำนักยาชิโร่อย่างนั้นเหรอ
是托马先生吗？
ดูเหมือนว่า
看来二位的身份
ตัวตนทั้งสองคนนี้จะไม่ธรรมดาจริงๆนะ
不简单呢。那么，
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ร้านน้ำชาโคโมเระนะ
欢迎来到木楼茶室，摄奉行的小小保护地。
ของสำนักยาชิโร่นะทุกคนนะ
这还差不多。
แบบนี้ค่อยดีหน่อย อ่ะ เรามาถึงสำนักร้านน้ำชาตัวนี้แล้วครับเข้าไปข้างในเลยครับทุกคนครับเพื่อที่จะไปเจอกับโทมัสนะทุกคนนะ เอ๊ะเราต้องไปขอพาสปอร์ตก่อนไม่ใช่เหรอ
可算到了，
ในที่สุดก็ถึงสักทีโทมัสอยู่ไหนกันนะเนี่ย
托马呢？托马在哪里？哎，托马那个家伙
หรือว่าโทมัสจะไม่รักษาสัญญาซะแล้วนะดูมีหมาด้วยทุกคน
难道没有守约吗？
มีหมาด้วย
谁说没有守约？
ใครบอกว่าฉันไม่รักษาสัญญา
我还要为你们忘记我的事而伤心呢。
ยังมัวนั่งเสียใจอยู่เลยเพราะนึกว่าพวกเธอลืมเรื่องของฉันซะแล้วนะ
怎么回事？
อ๋ออะไรเนี่ยเจ้าหมาพูดได้อย่างนั้นเหรอ
是狗说话了吗？
嘿嘿，没什么好惊讶的，
เฮ้ยไม่เห็นต้องตกใจขนาดนั้นเลยนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเธอเห็นฉันในร่างนี้สินะเฮ้ย
你们还是第一次见到这样的我吧？
เดี๋ยว โทมัสทำไมกลายเป็นหมา
嗯，你们在璃月没见过类似的吗？
ตอนที่พวกเธออยู่ที่หลีอยู่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยหรือไงฮะ
这样啊，
เฮ้ยอย่างนี้นี่เองดูเหมือนจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วล่ะ
我好像一下子就理解了。
นี่มันหมาตัวหนึ่งนะ
哈哈，
โอ้ยไอ้นี่แม่งหลอกเรา
好了好了，不开这种玩笑了。
โอ้แม่ หัวเลยแม่งแกล้ง
喂，你这个家伙怎么这样？
เฉยแกล้งเฉยไอ้บอดี้
在离岛的时候也是，
ตอนที่อยู่ที่โตก็เหมือนกันนี่แหละตอนอยู่โรงน้ำชาก็ด้วยทุกครั้งที่
在茶室也是，等待你们的时间都有点过于漫长了，
ฉันรอทุกเธอนี่มันนานสุดๆไปเลยเนี่ยฉันเลยคิดวิธีต้อนรับพวกเธอแบบพิเศษยังไงเล่าโถเอ้ย
所以想了这个特殊的接待方式。不过，还是请允许我郑重的向二位道个歉。
แต่ฉันต้องขอโทษพวกเธอทั้งสองเลยนะบททดสอบก่อนนะเนี่ย
关于之前的种种考验，
มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ
这决定着我能否将你们带到神里小姐的面前，
เอาละคุณหนูเนี่ย
决定着
พิสูจน์ว่าพวกเราจะร่วมเป็นคู่หูแห่งการเผชิญหน้ากับสายฟ้าด้วยกันได้หรือ
我们能否成为敢于一同直面雷光的伙伴。
别以为你突然严肃认真起来，
เปล่า คิดว่าพอทำท่าขึงขังขึ้นมาแล้วฉันจะยกโทษให้นายหรือไง
我就会原谅你。
哎，
เอ้ยสงสัยเล่นแรงไปหน่อยนะเนี่ยโถเอ้ยความกล้าเผชิญหน้ากับสายฟ้าหมายความว่าไงล่ะ
做的太过火了吗？抱歉抱歉，你一开始便将自己凌驾于那些规则之上，
เธอคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎเกณฑ์พวกนั้นตั้งแต่แรก
对吧？
ใช่หรือไม่
因为你的意志从未动摇，
เพราะว่าเจตจำนงของเธอนั้นไม่เคยสั่นคลอนไม่เคยยอมแพ้ใครใช่หรือไม่
也不曾屈服。在很久以前，
เมื่อนานมาแล้วพวกเราเคยมีเพื่อนแบบนี้แต่หลังจากที่สายฟ้าฟาดลงมา
我们也认识过这样一位伙伴，只是雷光闪过之后，
คุณหมายถึงเพื่อนของคาซูฮะอย่างนั้นเหรอ
啊，居然连你们也听说过他的故事，
อ๋อแม้แต่พวกเธอก็เคยได้ยินเรื่องของเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ
看来
ท่าทางแล้ว
他的光芒一点也不微弱啊。
แต่ของเขาไม่เคยริบหรี่ไปเลยจริงๆเลยนะงั้นพวกเราคงต้องไปพบกับองค์หญิงกระเรียนขาวซะแล้วนะ
当然没问题，我会带你们去摄奉行所的神里府上。
มีปัญหาฉันจะพาพวกเธอไปที่คฤหาสน์คามิซาโตะที่สำนักยาชิโร่นะแต่ว่าก่อนหน้านั้นหวังว่าพวกเธอทั้งสองคนจะไปที่แห่งหนึ่งเป็นเพื่อนฉันสักก่อน
不过在这之前，还有个地方，希望二位可以随我一同去看下。
啊，什么地方？
ที่ไหนอย่างนั้นเหรอ
只要居住在明神岛，
อยากให้พวกเธอไปที่
便没法无视的
รูปปั้นเพื่อ
正在建设中的那个庞然大物
อะไรอ่ะมันกำลังจะถูกสร้างอยู่
—— 千手百眼神像。
ขนาดของมันใหญ่มากสามารถมองเห็นได้จากทุกคนบนภูเขาเลย อ๋อไอ้รูปปั้นข้างหน้าทุกคนมันเป็นรูปปั้นเทพสายฟ้าครับ คืออยากจะไปฟาร์มก่อนแต่มันฟาร์มไม่ได้เพราะว่ามันไอ้นี่ทุกคน ถ้าเราไม่ได้พาสปอร์ตมันไปเจอเราตำรวจทหารมันก็ไล่จับเราอยู่มันจับเราอ่ะมันไปไหนไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเลยต้องมาเล่น quest ในเรื่องก่อน แล้วก็มาไล่เก็บของด้วยนี่ทุกคน ตรงไหนที่มันมีอะไรนะ ตรงไหนที่มี artifact พี่ก็จะ mark ไว้ก่อนนะทุกคนนะเผื่อมันแบบมาวิ่งฟาร์ม flag ได้นะทุกคนนะ อ่ะ กลับขึ้นไปครับทุกคนครับขึ้นไปครับทุกคนครับไปที่รูปปั้นนะครับเขาต้องการให้เราไปดูปั้นอันสวยงามนี้ครับทุกคนครับอันใหญ่ยักษ์เริ่มเทิ่มนะครับมันใหญ่กว่ารูปปั้นเดอะเซเว่นอีกครับ นี่กะอยากจะยิ่งใหญ่ไปขนาดนี้เลยเหรอเทพแห่งสายฟ้าผู้มีปีกแล้วก็มีดวงตาในปีกด้วยนะทุกคนนะ
这神像周围
รูปปั้นเหมือน
有种肃杀的气氛，
ยมทูตอ่ะเหมือนยมทูตแต่รูปนี้ดูน่าขนลุกจังคนทั่วไปคงไม่กล้ามาที่นี่หรอกเนี่ย
一般人是不会到这里来的吧？哎，仔细看的话，
เราพอดูดีแล้วของทั้งหมดที่ฝังอยู่ตรงนั้นก็คือ
这上面嵌着的都是
神之眼。
vision ยังไงล่ะ
神之眼，
vision หมายความว่า
所以眼兽令收缴来的神之眼
vision ที่รวบรวมจากคำสั่งล่า vision
都会砌在这座神像上吗？
ถูกฝังไว้ในเทวรูปอย่างนั้นเหรอเนี่ย
你们果然已经听说过眼兽令的事了。
พวกเธอได้ยินเรื่องคำสั่งล่า vision มาแล้วสินะ ทำไมถึงล่า
在解释这件事之前，
vision ล่ะ อธิบายเรื่องนี้
你们应该知道的吧？
ฉันคงต้องบอกก่อนว่าก็เหมือนที่มอนโดคือเมืองแห่งอิสรภาพ
正如蒙德是自由城邦，璃月是契约之都，
ลีอยู่คือเมืองแห่งพันธสัญญานะ
而稻妻
อินาซุมะ
则是永恒的国度。
เมืองแห่งความเป็นนิรันดร์
雷电将军
โชกุนไรเดนไม่เพียงแต่จะเป็นผู้ปกครองสูงสุดแต่ยังเป็นเทพเจ้าของอินาซุมะด้วย
既是稻妻的最高统治者，同时又是稻妻的神明。千世万代不变不移的永恒，
ความเป็นนิรันดร์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดกาลก็คือเจตจำนงของเธอและผู้ปกครองเดือนนี้
便是执掌这个国家的他的意志。为此，
แต่ด้วยเหตุผลนี้
凭借三奉行来稳固国政，
จึงอาศัยสำนักมหาอำนาจเพื่อสร้างเสถียรภาพแห่งอาณาจักรขึ้นมานะเพื่อตัดกระแสของประชาชน
依靠锁国令来断绝人员的流动。将军想让稻妻维持一种静态，
โชกุนต้องการให้อินาซุมะรักษาสถานภาพให้คงที่
便可以任由时间的长河从两旁流过，
ซึ่ง
唯稻妻岿然不动，
สามารถปลดปล่อยให้สายน้ำแห่งกาลเวลาไหลผ่านทั้งสองฝั่งแม้จะมีเพียงอินาซุมะเท่านั้นที่ตั้งอยู่นิ่ง
直至永恒。
สงบจนชั่วนิรันดร์
每个神明都有自己的想法呢。
เทพเจ้าทุกตนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองสินะ
当然，这也是我自己的理解。
แน่นอน นี่เป็นเพียงแค่ความเข้าใจส่วนหนึ่งของฉัน
至于最近眼兽令的颁布，
ส่วนเรื่องที่ออกคำสั่งล่า vision เนี่ย
究其原因，
นั่นก็เป็นเพราะว่า
或许是将军认为神之眼能够提供给人民变革的力量，
บางทีอาจจะเป็นเพราะโชกุนเชื่อว่าการ ที่ vision สามารถมอบพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงให้แก่ชาวเมืองได้และความเป็นนิรันดร์ในสายตาของโชกุนนั้น
而将军眼中的永恒无法准许这样的不稳定存在。
ไม่สามารถตอบรับกับการดำรงอยู่ของความไม่มั่นคงแบบนั้นได้
于是，
โชกุนไรเดน
雷电将军便派遣天领奉行的手下四处收缴，
จึงส่งสำนักเทนริวเนี่ยผู้ใต้บังคับบัญชาออกไปรวบรวม
并一颗又一颗的
vision จาก
将神之眼
ทุกหนทุกแห่ง
嵌入这尊神像。
มาฝังไว้ในรูปเทวรูปนี้นะ
所以，这尊千手百眼神像
จนถือไว้ได้ว่า
便可以视作稻妻永恒的象征。
เทวรูปนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นนิรันดร์ของอินาซุมะเลยทีเดียวนะ
这样说的话，
แบบนี้ก็หมายความว่าจริงๆแล้วโชกุน
其实那位雷电将军也算有些自私吧。
ก็เห็นแก่ตัวสินะ
<laughs> 也只有你们这样的异乡人，
มีเพียงแค่คนต่างแดนอย่างพวกเธอเท่านั้นแหละที่กล้าวิพากษ์วิจารณ์
敢于这么直言不讳地批评雷电将军的做法。
โชกุนไรเดนอย่างตรงไปตรงมานะ
不过，
แต่ฉันเห็นด้วย
我也认同，
คำสั่งล่า vision เป็นสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่แต่แรกแล้วนะ
眼兽令的确是不该存在的东西。神秘小姐从眼兽令颁布的第一天起，
คุณหนูใหญ่ก็จึงตัดสินใจที่จะ
就下定了抗争的决心。
ขัดขืนนะ โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
你怎么了？
โอ้โห
看你的表情有些不对。
น่าดูไม่ค่อยดีเลยเมื่อกี้มันเสียงอะไรกัน
啊，声音，
อะไรน่ะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอฉันไม่เห็นรู้เรื่อง
我没听到啊。
是呀，
เลยนะ
你摸了一下神像，
นั่นนะสิเราสัมผัสรูปปั้นแล้วก็เหมือนกับว่าได้ยินความปรารถนาของคนอื่น
然后呢？
愿望，
ความปรารถนาอย่างนั้นเหรอเรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นการยืนยันคำพูดบางอย่างนะ
嗯，这倒是好像印证了一种说法，你们有听说过吗？
พวกเธอเคยได้ยินเรื่องความปรารถนาของคนคนหนึ่ง
当一个人的愿望强烈到一定程度时，
นั้นแรงกล้าถึงระดับ
神明的视线
สายตาของเราทวยเทพก็จะเพ่งเล็งมาที่ตัวของเขาไหมล่ะ
就会投射在他的身上，那就是神之眼的由来。
นั่นก็คือที่มาของ vision ยังไงล่ะ
也可以说，
หรือกล่าวได้ว่า vision เป็นตัวแทนของความปรารถนาที่แรงกล้าของคนคนนั้นยังไงล่ะ
神之眼便代表着那个人的愿望。如果你刚才说的是真的，
ถ้าสิ่งที่พูดเมื่อกี้เป็นความจริงแล้วก็
那看来
ดูเหมือนว่าความปรารถนาของคนเหล่านั้นจะแรงกล้าเกินกว่าที่ฉัน
这些民众的愿望比我想象的还要执着呢。
ไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของพลังแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความปรารถนานะ
好了，明神岛的游客们，
นั่นเหรอเนี่ยเอาละ
是时候跟我前往下一站
เรานักเดินท่องเที่ยวจาก
神里府了。
ดารากุมิทั้งหลายได้เวลาตามฉันไปยังสถานที่คฤหาสน์คามิซาโตะแล้วนะ
可终于要去了吗？
เอาละได้เวลาแล้วอย่างนั้นเหรอ เราจะได้เจอกับอายากะของจริงแล้วทุกคนและอีกคนหนึ่งก็คือจดหมายที่เราจะไปเอาพาสปอร์ตด้วยนะ เราต้องไปส่งจดหมายเอาพาสปอร์ตด้วย เฮ้ยขอเจอคุณหนูของพวกนายหน่อยสิ ช่างปวดหัวจริงๆเลยมีธุระอะไรนะเกี่ยวกับคุณหนูคามาจินะคามาจิ คุณชายคามาจิอย่างนั้นเหรอท่านมีปัญหาอะไรกับคุณชายอย่างนั้นเหรอคุณชายรองอ่ะแสดงจดหมายที่เขียนมานะครับ คุณหนูฮิรางิ ฮิซาโตะอย่างนั้นเหรอเนี่ยแต่ว่าจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายที่เขียนด้วยมือของคุณหนูจริงอ๋อเรื่องนี้ท่านไปคุยกับคุณชายคามาจิโดยตรงจะดีกว่านะช่วงนี้คุณชายมักไปเดินเล่นที่สะพานฝั่งโน้นนะ สะพานฝั่งโน้นคือสะพานฝั่งไหนเราต้องมาตามหาคุณชายก่อนครับทุกคนครับเพื่อจะเอาพาสปอร์ตนะครับทุกคนครับ เจอแล้วครับคุณชายใส่แว่นนี่คือจดหมายของคุณหนูชิซาโตะนะจดหมายฉบับนี้คุณหนูฝากมาอย่างนั้นเหรอลายมือนี้เป็นลายมือของคุณหนูจริงๆด้วยดีใจยิ่งนักดีใจยิ่งนักขอบคุณที่ส่งจดหมายมานะนักเดินทาง แต่เรื่องใบรับรองการเดินทางถ้าเป็นคุณหนูชิซาโตะมอบหมายมาเองแล้วก็ฉันจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยแต่ว่าฉันต้องกลับไปเตรียมเอาใบรับรองก่อนนะ เอาอย่างนี้แล้วกันท่านไปรอฉันที่ภัตตาคารคิมินามิแล้วกันนะทำไมถึงต้องไปรอที่นู่นด้วยล่ะฉันมีเรื่องอยากให้ช่วยอีกแล้วครับทุกคนครับ ฉันอยากจะส่งของไปให้คุณหนูด้วยเหมือนกันยังไงล่ะตอนแรกฉันก็ได้แต่เขียนจดหมายนะ แต่ว่าฉันต้องการส่งของขวัญไปด้วยถ้าพ่อฉันรู้ว่าฉันเขียนจดหมายแล้วก็โอ้พ่อแม่ไม่ถูกกันตายแล้วโรมิโอกับจูเลียต แม่พ่อของคุณก็เข้มงวดเหมือนกันเลยเนี่ยพ่อของฉันก็เข้มงวดอยู่แล้วล่ะฉันก็เข้าใจเหตุผลที่เขาไม่อยากติดต่อไอ้ฉันจะติดต่อเขาไม่ถูกกันนั่นแหละสองตระกูลมันไม่ถูกกันนะมันเป็นตระกูลใหญ่ด้วยนะส่วนคุณหนูแล้วก็เป็นคุณหนูใหญ่ของตระกูลนู้นนะถ้าฉันใกล้ชิดกับเธอมากเกินไปแล้วก็โดนจับผิดได้นะเพราะฉะนั้น ของขวัญชิ้นหนึ่งนะในสายตาของคนบางคนอาจจะไม่ได้มีค่านะ ฉัน แต่ฉันไม่พูดเรื่องยุ่มยิ้มนี่ดีกว่านักเดินทางช่วยไปที่ภัตตาคารแล้วกันนะแล้วฉันจะเอาใบรับรองไปให้ที่นั่นนะ อ่ะระหว่างที่ต้องกลับไปที่ภัตตาคารเราขึ้นไปหาอายากะก่อนก็ได้ครับทุกคนครับไปหาอายากะก่อนครับ เดินผ่านมาได้เลยนะเดินผ่านมาได้เลยนะทุกคนนะ ต้องเปลี่ยน quest ด้วย มัน quest หลายอันปนเปกัน ฮะแล้วทำไมคุณหนูไม่อยู่ที่นี่ล่ะ โธ่เอ้ย โอ้โหไปไกลงั้นเดี๋ยวไปจดหมายก่อนก็ได้คุณหนูไม่ไปไกลทุกคนคุณหนูไม่อยู่ไกล quest เบอร์เดี๋ยวค่อยมารับนะทุกคนนะค่อยมาทำทีเดียวตอนที่เราไปไหนก็ได้แล้วนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์ม live farm ก็ได้ live farm ก็ได้ก่อนอื่นก็ มาจัดการที่ตรงนี้ก่อนครับทุกคนครับ เดี๋ยวหาภัตตาคารไม่เจอทุกคนมีแต่ร้านอาหารเนี่ย มีแต่ร้านอาหารเนี่ยหรือเปล่าร้านอาหารนี่หรือเปล่าเนี่ยสกุล มินินามินี่แหละสวัสดีสู่ภัตตาคารเกี่ยวกับขนมที่สั่งไว้เป็นเตรียมเสร็จแล้วจะเอามาให้เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าคุณชายจะมอบขนมนี้ให้กับใครนะแต่ความสัมพันธ์ทางสาธารณะนั้นคุณหนู ยังไงเนี่ย ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยท่านฮิรางิชิซูเกะเคยมอบชาชั้นดีให้กับพ่อของฉันนะ พ่อรู้ว่าคุณหนูนะลูกสาวของท่านนั้นชอบกินขนมก็เลยฝากฉันเตรียมขนมส่งกลับไปด้วยก็ถือว่าเป็นการส่งของขวัญตอบกลับนะ ฉันกลัวว่าใช้เวลานานเกินไปในการส่งขนมก็เลยส่ง นักเดินทางมาช่วยไปเอาขนมไปให้นะเพราะฉะนั้นช่วยรบกวนช่วยเช็คดูนะเพื่อป้องกันด้วยนะโอ้ได้เลยค่ะนี่คือขนมที่สั่งไว้แล้วนะเชิญท่านดูได้เลยนะจ๊ะ เครื่องครบจริงๆขอบคุณจังเลยนะ พวกเราไปฝั่งโน้นกันเถอะนักเดินทางอย่ายืนขวางหน้าร้านเลยฉันมีเรื่องที่อยากจะบอกกับท่าน แต่ทำไมมันไม่มีเสียงพูดเนี่ยฮะ ทำไมเสียงพูดมันหายไปนี่คือใบรับรองจากการเดินทางนะโปรดเก็บไว้ให้ดีล่ะหลังจากที่มีใบรับรองแล้วท่านจะสามารถเข้าออกที่โต๊ะได้อย่างสบายนะ ด้วยความยินดีนะถ้ามีใบรับรองนี้แล้วท่านช่วยส่งขนมได้สะดวกมากขึ้นด้วยนะ แล้วก็จดหมายฉบับนี้ จดหมายของคุณอย่างนั้นใช่แล้วล่ะฉันเลือกจดหมายที่ฉันคิดว่าจะใช้ศัพท์ได้และเหมาะที่สุดสำหรับคุณหนูนะอ่านแล้วจะได้ รู้สึกว่าไม่มีความสุขนะ เอาละรบกวนท่านส่งขนมด้วยนะต้องกลับไปอีกแล้วหรือเนี่ย รอบนี้ท่านกลับไปพร้อมกับใบรับรองนะสามารถเข้าออกได้อย่างอิสระด้วยนะงั้นก็รบกวนด้วยนะจะต้องกลับไปทำงานต่อแล้วนะฉันสามารถไปเยี่ยมเยียนได้ด้วยตนเองเมื่อไหร่กันนะ ไปแล้วครับทุกคนครับ อ่ะตอนนี้เราน่าจะได้ นี่มาละทุกคนพาสปอร์ตมาละส่วน quest นะครับ quest หลักนะทุกคนนะ quest หลัก ไปที่สำนักยาชิโร่นะทุกคนนะซึ่ง อยู่ไกลมากนะครับทุกคนครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยครับทุกคนครับงั้นก็ยังไม่ไปครับทุกคนครับกลับไปแจกขนมก่อนก็ได้ครับทุกคนครับไปแจกขนมก่อนไม่รู้ว่ามันจะส่งกันกลับไปกลับมาหรือเปล่านะทุกคนนะ ไม่รู้จะต้องกลับไปกลับมาหลายรอบหรือเปล่าแต่ก็ต้องมาก่อนแล้วกัน โอ้ทางนู้นไกลเหลือเกินครับอยากจะได้แบบจังหวะที่ฟาร์มได้ก่อนนะทุกคนนะได้จังหวะที่ฟาร์มได้ก่อน นิวด้วยนะทุกคนนะ เรารู้สึกว่า monster ที่นี่นั้นมันโหดพอสมควรแบบเราไม่เคยเจอมอนโหด มานานแล้วเราพอมาเจอแล้วรู้สึกว่าอะไรวะเนี่ยไปฟาร์มกล่องมาแล้วเลือดหาย คุณหนูชิซาโตะ แล้วเดินทางกลับมาแล้วยังงั้นเหรอนำจดหมายมาให้ด้วยนะใบรับรองการเดินทางด้วยนี่คือของที่คุณคาจิมะฝากมาให้คุณเหรอโอ้จดหมายยังงั้นเหรอเขาฝากท่านมาใช่ไหม นี่ tricolor ดังโงะด้วยนะโอ้ดังโงะสามสีไม่เลยคิดเลยว่าเขาจะเตรียมของอย่างนี้ให้ฉันด้วยนะขอบคุณฉันจะลิ้มรสขนมเหล่านี้และจดหมายฉบับนี้อย่างตั้งใจนะขอบคุณที่มาส่งนะและสิ่งของเหล่านี้ท่านโปรดรับไว้ด้วยถือว่าเป็นค่าตอบแทนก็แล้วกันนะในอนาคตฉันจะต้องการความช่วยเหลือจากท่านอีกมากนะ เรียบร้อยครับทุกคนครับแล้วเราก็ผ่าน quest เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่จะลองทดสอบไปเดินไปเจอยามหน่อยว่าเราจะเดินผ่านยามได้จริงๆเปล่านะทุกคนนะหรือว่าจะโดนจับเหมือนกับรอบที่แล้วนะครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนครับ มันจะต้องถามหาใบอนุญาตจากเรา นี่เดินผ่านได้จริงๆแล้วครับทุกคนครับโอเคครับสบายแล้วฟาร์มได้แล้วตอนแรกพยายามจะฟาร์มแล้วมันฟาร์มไม่ได้มันแบบพอเข้ามาใกล้เขตเมืองเขตอะไรเงี้ยมันก็แบบโดนวับแบบโดนจับอะไรงี้กลับมาตลอดนะทุกคนนะงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ